ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สุหม่องสุบ่อน ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องมา ปลูกกล้วยครับ เรื่องกล้วยนะครับ <laughs> เอา เบิ่งนะครับ กล้วยนี่ก็ ปลูกมาแต่สมัยโดนแล้วนะครับเนาะ แต่สมัยพ่อสมัยแม่แต่ปู่ย่าตายายแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะนำเสนอการปลูกกล้วยแบบ ธรรมดานี่แหละครับปลูกกล้วยแต่ว่าบ่ธรรมดาพี่น้องมื้อนี้ นะครับเนาะ กล้วยส่วนมากเพิ่นจะปลูกก็คือ เอาหัวลงดิน พายขึ้นฟ้านะครับ แบบที่ผมปลูกไว้นี่แหละครับ คือปลูกแบบธรรมดาปกติบ้านเฮานะครับ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้ ผมจะพาพี่น้องมาปลูก แบบ บ่ปกติครับพี่น้อง ผมสินำกล้วยเนี่ยนะครับ นี่กล้วยครับ กล้วย นี่ นำมาแล้วนะครับนำมาแล้ว ผมก็จะมาตัดออกครับพี่น้อง ตัดลำต้นออกนะครับ ให้เหลือแต่หัวโคโลสิล่ะพี่น้อง แล้วผมก็จะ มาปลูกนะครับ มาปลูก ว่าผมจะปลูกแบบใดครับ ไปเบิ่งกันพี่น้อง อย่าลืมนะครับว่าพี่น้องปลูกกล้วยเนี่ยปลูกเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าบ่ธรรมดา นะครับ เบิ่งกันนะครับ พี่น้องเนาะว่าจะปลูกแบบใดนะครับ หลายๆอย่างแหละครับ ที่มันกล้วยเนี่ย ที่ผมก็ทดลองมาปลูกลองเบิ่งนะครับ เนี่ย ผมจะปลายลงดินแบบนี้ครับ จะเอาหัวขึ้นนะครับ กกมันก็ตามธรรมดาที่พ่อแม่พี่น้องปลูกอะเพิ่นก็ย้ำต้นปลูกนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเอาแบบ อันปลายมันลงดินนะครับกลับหัวกลับหางมันออกไปพี่น้องเอาเบิ่งกันครับปลูกทุกอย่างที่กินครับพี่น้องกินทุกอย่างที่ปลูกเทียบพี่น้อง <laughs> เอาอันดับแรกนะครับ การปลูกผมนี่ก็คือ ส่วนมากผมก็จะ หดน้ำก่อนนะครับเอาน้ำรองพื้นนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งปุ๋ยคอกผมก็ เอาใส่ไว้แล้วล่ะนะครับ พี่น้องเอาใส่ไว้แล้วนะครับ ผมรองพื้นไว้แล้วนะครับ จากนั้นเขาก็ คลุกเคล้านะครับคลุกเคล้า ดินกับปุ๋ยคอกนี่มันเข้ากันจักหน่อยนะครับ กับ ดินกับน้ำนี่ล่ะมันคลุกกันให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ ให้มันเป็นตัวเมเล่แห่งดีพี่น้องเนาะคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน จากนั้นก็ เขาก็สิได้นำหัวกล้วยที่เขา เอาไว้นะครับ เตรียมไว้แล้วนี่ครับ นี่กล้วยนะครับ ที่เตรียมไว้แล้ว นะครับนี่กล้วยครับตัดเรียบร้อย ครับ กล้วยครับกล้วยปลูกเลย จิ้มบึบลงไปเลยพี่น้อง นั่นแหละ จิ้มบึบลงหลังจากนั้นครับพี่น้องก็ กบเสร็จแล้วเนาะครับกบดินลงนะครับกบลงนิดจังน้อยหนึ่งครับพี่น้อง กบเลย กบเนี่ยส่วนมากผมจะขุดหลุมแบบกับบ่ลึกปานใดนะครับแต่ว่าส่วนมากผมจะขุดกว้างๆแล้วก็ เอาดินลงแล้วมันจะเป็นหลุม มันคือตามธรรมดาของผมเนี่ยผมจะเรียกว่า ขุดสระปลูกต้นไม้แล้วขุดสระให้มันนะครับ เพื่อว่าให้ ฝนตกมาแล้วนะครับหรือว่าหดน้ำเนี่ย น้ำมันก็จะหงอยู่นั่นแหละครับมันจะไหลไปความชุ่มชื้นไปนะครับเหยียบลงจักน้อยนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็ หดน้ำจักน้อยนะครับพี่น้องหดน้ำทั้งข้างหน้ามันจักน้อยนะครับ หดให้เปียกเลยครับ เทเลย นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ จะนำพวก เศษไม้เศษหญ้านะครับหญ้า เศษ หยังก็ได้นะครับที่นี่แหละรอบๆข้างๆเขานี่แหละเป็นแบบ สดก็ได้เป็นแบบแห้งก็ได้นะครับ ถ้าเอาเป็นแบบต้นสดมาเพิ่นเกินปุ๋ยสดว่าซั่นเพิ่นว่านะครับปกคลุมไว้ เพื่อว่าบ่ให้ดินมัน หน้าดินมันแห้งพี่น้องเนาะให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าให้มันจะได้ การงอกมันยังไงปลูกกล้วยนี่มันจะง่ายอยู่ดอกพี่น้องหดน้ำเมื่อกี้เทื่อนะมันติดแล้วพี่น้องนี่แหละครับเอา ตอนนี้ก็หลังจากปลูกเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับ ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่ง กล้วยนะครับที่ผมปลูกไว้ ที่ผมปลูกกลับหัวปลูกนะครับปลายลงดิน เอาเงามันเนี่ยโกกมันเนี่ยขึ้นฟ้านะครับไปเบิ่ง นะครับกล้วยนะครับเนาะ สำหรับกล้วยนะครับ ก็มีประโยชน์หลายอย่างพี่น้องเนาะสำหรับผมก็เลยปลูกไว้นะครับ กินหน่วยก็ได้กิน ปีมันก็ได้นะครับ ใบมันอีกอะ อันกินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ใบมันกินบ่ได้นะครับแต่ว่าเอาไปขายได้อยู่นะครับเนาะเอาไปขายหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาขอไปนั่นนี่ก็ไปห่อหมกห่อหยังโอ้เสียบอยู่เด้อพี่น้องเนาะนี่ครับนี่ครับต้นนี้ครับที่ผมปลูกกลับหัวไว้นะครับ การเจริญเติบโตมัน นออ้วนอยู่เลยพี่น้องนออ้วนอยู่นออ้วนอยู่ นี่นะครับเนาะ บ่มีโรคนะครับสมบูรณ์อยู่พี่น้องนะครับสมบูรณ์อยู่สมบูรณ์อยู่ นะครับอ้วนนะครับเนาะกล้วย ก็ตามที่ไปเบิ่งนะครับตามที่ผมก็เคย ก็ <coughs> เข้าไปศึกษาเบิ่งให้กันนะครับว่าเบิ่งว่าเพิ่นปลูกอะไรเนาะกล้วยเนี่ยเนาะ คือไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกแบบใดแน่เพิ่นติดเพิ่นงามแท้จังซี่นะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ปลูกแบบนี้แบบนี้เบิ่งนี่ครับเอาเดี๋ยวดึงมันก่อน นี่ครับนี่ดีอยู่นะครับที่กลับหัวปลูกนี่ครับลำต้นมันจะใหญ่สมบูรณ์นะครับพี่น้องบ่มีโรคมีภัยนะครับนี่ ใบ กิ่งเนี่ยผมบ่ทันแต่งหรอกครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ เบิ่งนำกันให้เห็นแบบนี้ละนะครับว่ามันเป็นแบบใดนะครับ เพื่อว่า ให้มีข้อเปรียบเทียบให้พี่น้องว่ามันเป็นจังได การนอมันนี่อ้วนดีครับพี่น้องนี่อ้วนอยู่ ผมปลูกกับปลูกใช้แรงกันครับปีที่ผ่านมาก็แรงคือกันนะครับ ปีที่ผ่านมาแรงคือกันพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันงอกอยู่แต่ผมโขดน้ำอยู่ครับบานนี่มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งป้อมต้นที่ผมปลูกไว้ข้างๆกันนี่พี่น้องผมเนี่ยปลูกไว้เพื่อไม่มีข้อเปรียบเทียบ ผมจะเอาต้นนี่ละตัดมาแล้วหาหนอมาแล้วเนี่ย ต้นมันก็สูงเติบพี่เด้พี่น้อง ตัดลงเลยโอ้ นี่แหละครับเป็นหน่วย แค่แขนบ่หน่วยไม่ใหญ่ นะครับ ที่ได้กินในปีมันเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาปีมันเป็นหมกใส่ปลาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแซ่บดีแม่นบ่ <laughs> อ้าวนี่ปีมันนะครับ มันใหญ่เร็วโพดดอกครับปลูกมันเนี่ย ได้กินหน่วยเร็วโพดนะครับแต่ว่ามัน นี่ลำต้นมันก็เป็นแห้งๆนะครับบ่คือกันต้นนี้ครับพี่น้อง นี่ ต้นที่ผมกลับหัวปลูกเนี่ยครับนี่ หน่อมันจะสมบูรณ์แต่ว่าบ่ทันได้กินหน่วย แต่ว่านี่ได้กินหน่วยก็ บ่สมบูรณ์นะครับเพราะว่ากล้วยเป็นหน่วยแล้วมันก็ตายนะครับ นี่แหละ จะได้กินแต่ปีมันเนี่ยเนาะครับ มาเบิ่งอีกต้นครับพี่น้องมาเนี่ยมาเบิ่ง ต้นนี้นะครับต้นนี้ ผมเอาลำต้นปลูกครับนี่ หน่อเดียวใหญ่นะครับ แต่ว่าแตกหน่อนี่ก็แตกอยู่พี่น้อง แต่ลำต้นมัน บ่ออกลูกนะครับมันคือสิตายมันเป็นคือทรงสิเน่านี่แหละ มันแรงหัดมันก็ได้บุนะครับนี่พี่น้อง นี่เบิ่งพี่น้อง นี่สามหน่อนะครับ ธรรมดากล้วยนี่มันจะออก หน่อนี่เป็น4 หน่อ5 หน่อ6 หน่อพุ่นนี่ครับพี่น้องตามที่ผมเห็นเนาะนะครับเนาะกล้วยเนี่ย สนุก แต่ว่าต้นหน่อมันนี่ สมบูรณ์ดีอยู่เลยพี่น้อง หน่ออ้วนหน่อใหญ่เป็นตาได้กินหน่วยอยู่ พี่น้อง ครับ นี่ละ แตกดีนะครับ3 ต้น 4 3 ต้นนะครับ แตกเป็น3 หน่อครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งอีก ที่พาพี่น้องให้เบิ่งอีกครับ ที่ผม กลับหัวปลูกแล้วก็เอาลำต้นปลูกธรรมดาปกติแบบบ้านเฮาเนี่ย ผมปลูกไปหลายหม่องนะครับ แต่ว่าผมจะปลูกสลับกันไว้นะครับเป็น10 ต้นอยู่ดอกนะครับพี่น้องต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้นะครับ ต้นนี้ผมลำต้นปลูกครับนี่ ต้นนี้ก็ เอาลำต้นปลูกครับนี่ ที่ผมปลูกที่ไว้ผมยันบ่เกิดที่แรกนะครับพี่น้องผมก็ลองผิดลองถูกไปสลับพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดไปเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ได้ผลแบบทันตา เดี๋ยวโอ้ต้นนี้ครับนี่เสียบไม้ไว้หูจักแล้ว ต้นนี้ผมจะเอาปลูก กับนอกับหัวแหละครับ แต่ว่าต้นนี้นี่มัน มันขึ้นหน่อเดียวพี่น้องมันขึ้นหน่อเดียว เพราะแต่ว่าแต่ก่อนผมปลูกตัวนี้ผมจะถากเกี้ยงคลอนเลยเด้นะครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องบาดเนี่ย ต้นนี้นี่ เอาลำต้นปลูกครับเป็นหน่วยแล้วครับเอ้ยเป็นหน่วยดีแท้ครับ <laughs> เป็นหน่วยเลยนะครับ ปลูกไว้ท่านพอปีเป็นหน่วยแล้วนะครับนี่แหละนะครับต้นมันน้อยหนึ่งมันไม่กินดอกก็จะได้กินแต่ อันหัวปีมันแหละเนาะพี่น้องเนาะ ครับต้นนี้ ผมปลูกไว้นี่ มันตายเด้อพี่น้องนี่เอาลำต้นปลูกเนาะ แต่ว่านอนบ่ตายพี่น้องปลูกง่ายปลูกง่ายเกินกล้วยบ่มีดอกครับพี่น้องปลูกง่ายๆล่ะตายแล้วผมก็ปลูกไหมพี่น้อง <laughs> พันธุ์ผมก็ เอาพันธุ์ของเจ้าของเนี่ยนะครับบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ หลังจากเบิ่งที่เอาลำต้นปลูกแล้วมาเบิ่งผมกลับหัวปลูกอีกนึงครับ นี่โอ้ ลำอ้วนสมบูรณ์ต้นนี้มี2หน่อครับนี่ ถ้ากลับหัวแล้วมันได้หลายหน่อพี่น้องอันนี้มันได้2หน่อนะครับ นะครับเอา ดีๆนะครับเนาะ สำนี้แหละครับปีนี้มันต้องได้กินหน่วยมันแท้แล้วเนาะที่ผมปลูกไว้ครับพี่น้องเอา กับฝากนี่เด้อพี่น้องครับผู้ติดตามผู้รับชมนะครับคันมักกะ รับชมมาคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมให้เป็นกำลังใจที่จะนำคลิปดีๆมาเสนอให้พี่น้อง อีกต่อไปนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งกันนะครับ คลิปหน้านะครับว่าผมสิมาปลูกอีหยังอีก พาพี่น้องไปเบิ่งปลูกอีหยังอีกนะครับสำหรับพี่นี่ก็ สวัสดีครับผม